ชิงช้าดู อ่ะพี่ทีมากินข้าวค่ะทุกคน ไม่ใช่ข้าวติ่มบะหมี่ใช่ไหมทีทีจะพามากินอะไร
บะหมี่ บะหมี่
เหมือนเดิมใช่ป่ะคะ อ่ะ ไปสั่งให้แม่หน่อย
เอาบะหมี่ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งครับ
เหมือนเดิม <laughs> ไม่เอาค่ะวันนี้เอา
ไม่เอาไหม เหมือนเดิมนะ
นี่ค่ะมาทานเหมือนเดิมค่ะ
จ้านั่งเลยค่ะ
<laughs> ไปได้ค่ะ ไปที เพิ่มเปรี้ยว เปรี้ยวตรงนี้ก็ได้ นี่นี่นี่ หรือว่าจะไปข้างในฝั่งนู้น นี่ เดี๋ยวตรงนี้ มาตรงนี้เอาเลือกเอาอ่ะ นั่งเลยจ้ะไม่อยากนั่งข้างลูกได้ไหม ไม่ได้หรือคนละฝั่ง ไปไหนอีก อ๋อ ก็งงว่าจะอยู่ไปไหน เดี๋ยวสระน้ำ ทำหน้าทำหน้า เดี๋ยวเรามากินกัน เหมือนเดิมค่ะ
เอาเก๊กฮวยครับ
แม่มีอะไรนะ เขียวๆเอาใบบัวบกไหมคะเหมือนเดิมค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะ
เยอะเลย
อืม